ทำไมมันเด้งออกอ่ะทุกคน หนูงงมากเลยตอนเนี้ย หนึ่งนาทียังกับวินาที เดี๋ยวหนูจะเชิญฟลุกมาแล้วก็อีกแป๊บแล้วก็ลงไลฟ์กันนะคะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนนอนดึกอ่ะ ก็คือมันดึกแล้วแหละเนาะอืม ที่มันหลุดค่ะทุกคนมันหลุดมันหลุด เดี๋ยวมารอบนี้เราก็จะไปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนนอนดึกไม่น่ารักเลยนะ ล่าสุดนำมาอย่างเร็ว ไม่รู้ว่ามันหลุดได้ยังไง ว่ามันจะทิ้งกันกลางให้ ไม่หนูไม่อยากทิ้งทุกคน หนูไม่ทิ้งทุกคนหรอกนะ เด้ หนูบ่ถิ่มหรอกหนูก็เอ้าทำไมฟิลเตอร์เป็นแบบนี้ เอาแต่ยามอยากไล่เงิดว่าเอาไล่ตั้งแต่นู่นนี่นี่ คือบ่นอนก็เย็น ใจเย็นๆอ้าวแล้วทีนี้ฟุกแบตหมดเหรอหรือยังไงเนี่ย ไม่เดี๋ยวจะมา จะลงไลฟ์ไงอย่างเงี้ยเออ อ๋อไลฟ์ครบสี่ชั่วโมงมันตัดเองค่ะ อ๋อโอเคค่ะ เร็วๆก็อย่าดึกนะได้ค่ะทุกคนอย่านอนดึกนะคะ ทุกมื้อนี้ ตาบอกว่าไว้แต่ใจไว้อยู่เด้อว่า วัยรุ่นเมกาขอบตาอินเดียนสุดยอด มันผึ่งเด้งมาแม่หัวหน้า ตีเอานั่นแหล้วบ่มาเฮือนมาซานจักเทื่อ บ้า ปิดร้านแล้วบ่ตัดผมแหน่พร้อมเปิดบริการลูกค้าค่ะ แบตหมดแล้วหรือยังไงเนี่ยคุณฟุกคุณจอน ไม่ถ้าเขามาหนูก็จะเออลงไลฟ์กันอะไรเงี้ยทุกคนจะได้ไม่ต้องนอนดึกด้วย อืมล่าสุด แต่อันนี้ลง story สองนาทีที่แล้ว แล้วก็ไม่มาดิไม่มาบอก ทุกคนทุกคนโกรธเขาเลยนะ ไปไหนแล้วไม่รู้ หนูเชิญไปสามครั้งแล้วถ้าไม่มาหนูไปแล้วเนี่ย ฉันละมาบ่าแล้วว่าบอกหัวแมนบอ เอาแล้วเขาก็ไม่มาเนี่ย ฟูนดีๆแล้วเด้อบันเด้อ ว้ายมันซูนหนูพี่น้อง อยากดูต่อแต่ไม่ไหวแล้วค่ะพรุ่งนี้ทำงานฝันดีนะคะน้องนี้นะฝันดีนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูหนูนะคะ อ่ะแล้วเขาก็ไม่มา ถ่ายยูถ่ายยูฟาร์มาคือไปคือนอนแล้วใช่หนูก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วหนูไม่อยากให้ทุกคนนอนดึกด้วยอะไรเงี้ย หนูก็เลยมาไลฟ์วันนี้หนูไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่ม ฟุกนอนอยู่พี่บอยบอก เอ๊ะ หลับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พักผ่อนลงไลฟ์นอนเถอะจ้า ได้ค่ะเดี๋ยวหนูลงไลฟ์นอนแล้วค่ะแต่ว่าก็คือที่อยากให้เขาเข้ามาก็คืออยากให้เขาเออมาบอกสวัสดีทุกคน อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆค่ะไม่ให้ทุกคน ถ้าทุกคนโอเคหนูหนูลงไลฟ์นะ แกล้งเอาดีไหมนะ น่าคิดนะ ถ้าไม่มาหนูจะลงจริงๆ อ่ะเอานาทีที่เท่าไหร่ดีคะทุกคนวันนี้ ถ้าเขาไม่มาหนูจะลง พรุ่งนี้เราชมเพลงค่ะค่ะพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้านะคะน้องเนทปล่อยเพลง cover หนังเรื่องเก่าของพี่เนทกาแฟสิพี่เนทกาแฟนะคะยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนทด้วยนะคะพรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะ ยังไม่หลับร้องเพลงอยู่ฟุกบอกให้ขอขอไปแล้วไม่รับสักทีหนูจะ ศูนย์ให้เขาเลยเนี่ย ห่วยยิ่งไม่อยากให้ทุกคนนอนดึกอยู่ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ตีเยอะด้วยเหรอ โหไปสามสี่ครั้งแล้วอ่ะทุกคน งอนโลดว่าซั่น อย่าพึ่งเวลานี้ไม่ใช่เวลานอนของเรา ถ้าฟุกไม่มาเนี่ยหนูลงแล้วนะ หนูขอไปสี่รอบแล้วเนี่ย เพราะมันสี่ศูนย์หรอบ่มันนี่ นาทีที่ยี่สิบห้าอ่ะโอเค นาทีที่ยี่สิบห้านะ หนูขอไปแล้วเขาไม่มา สามครั้งสี่ครั้งแล้ว พี่ฟุกหลับแล้วพี่บอยบอกวะ หลับแล้วจริงๆนี่ จริงดิ นอนหลับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ วัยรุ่นไทยใครเขานอน สงสัยเขาเพลียนะทุกคน ฟุกหลับแล้วพี่บอยบอกนอนนอนพักผ่อนโอเคค่ะทุกคนงั้นหนูลงนะ ฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูหนูนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน ฝันดีนะ พี่บอยบอกฟุกร้อง หืม พี่ฟุกนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะพี่บอยหัน พี่ฟุกร้องอะไร
เอาเอาเนสกันครับเราจะดูว่าถ้าสมมติเราฟุกไม่เข้าไปเนี่ยเนสจะรู้สึกยังไง เนสเหงาแย่เลยโอ้ยโดนปิดกล้องหนีเขาอีกอาจจะอาจจะโอ้ยเขาขอโทษเขาไม่แกล้งแล้ว <laughs> เอ๊ะเปิดกล้องนะคะขอโทษโอ้ ขอโทษ เปิดกล้องเร็ว อ๋อแล้วก็แค่แย่ได้นะจะเออเอเออเอเออเอรู้หมดนะคะ รู้หมดรู้หมดรู้หมดเออยีแก้มยีแก้ม ยีแก้ม ยีแก้มยีแก้ม ยีแก้ม ขอโทษ แอวของเขา เจ้า ว่า ไอ้บ้าของ เข
คนหนึ่งก็รอ
า อีกคนมึงแกล้ง เฮ้ยฟุกเอ้ย
หัว หัว
อะ เบอร์เกอร์มา ก็ลักกี้ มัน ฮะ ตัวเองเขาขอโทษนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจนะ ขอโทษนะคะ
ขนาดบ่ตั้งใจได้นี่ขนาดบ่ตั้งใจได้นี่คันตั้งใจสิเป็นแนวใด
เราบอกได้ตั้งใจนี่เขาขอโทษขอโทษมากๆเลยนะครับ อันตัวจับตัวจิกาตัวขอโทษนะ
กำลังจะพอดีกำลังจะลงพอดีเลยอีกเสี้ยววินาทีเท่านั้นเออ
โอ้ขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะคะ ความตั้งใจหน้าเบื่อถาม ฟุกกับแม่ตาแดงฟุกดูดเนื้อครับ
โอ้ย
ฟุกล้อเล่ง ฟุกสุกัญชา รอเล่งรอเล่ง ไม่ไม่ ฟุกไม่ยุ่ง แต่ถ้ามีคนเลี้ยงอ่ะไม่แน่อ้าวว้าว หยอกหยอก ไม่อยากให้เน็ตเครียดไง
เครียดไปแล้วเนี่ย
ไอ้สัส ฟุกพักผ่อนเถอะลูก
ก็จะให้มาบอกว่าเออจะนอนแล้วนะเนี่ยไม่อยากให้พี่ๆเขานอนดึกและตัวเองก็มาเก้งเก้งอยู่อย่างสิล่ะ
ตัวเองลงเลย โอเคเขาจะเขาคิดถึงตัวเองแล้วลงได้แล้วเราก็มาคุยกัน
โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เข้าไปดูในวันนี้นะครับ รักนะไอ้เต้าเตล็ด
ใครอยากดูพี่เต้ยเต้นมาเคยพี่เต้ยเต้นตอนนี้วะ
ใครอยากดูพี่เต้ยตอนนี้ ใจเย็น รักนะครับทุกคนรักมากๆนะครับรักที่สุดเลยไอ้เต้าบ้าเอ้ย ห่วย ตาบยาได้รักรักเลยกะ เฮ้ เฮ้ อู้บายบายบู โอ้ย ไปตัวเองลงกันเถอะ ทุกคนครับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาไลฟ์ดูใหม่นะครับ นอนได้แล้วนะ
สวัสดีนะคะทุกคนพรุ่งนี้จะไม่กินอะไรอีกแล้วทั้งสิ้นนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่วันนี้ยุให้หนูกินตลอดเลยนะคะ
พรุ่งนี้ก็ฟุกต้องลดน้ำหนักครับ เหนื่อยมาก
อืมเหนื่อยแม่
โอเคครับก็ ไปลงกัน
ค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะน้องเนทปล่อยเพลง cover หนังเรื่องเก่านะคะเก้าโมงเช้าอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แต่เขาเปิดฟังร้อยรอบเลย
แอะแอะคนหากันไปวิสั่งหนีไปนอนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
หวีหวี หวีหวีปีเตอร์หวีหวีหวีปีเตอร์หวี
บ๊ายบายค่ะ
บุรีอะบุรีอะบุรีอะบุรีเหรอ บรีแล้วหนึ่ง โอเคไปลง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ต้องเบบจับบบปปี้บ้าบอบจะบ้าจะบออาจารย์เบบาเบบาลบไป แล้วก็ไปบาเจ็บไปเจ็บไปเป็นลงไปนะจะบ้า จะตีเตียบอาจจะแบบลงไปแล้วก็จะเปียโอเคไหม โอเค อ่า
อู้ แก้มสั่นเลย
อ่าแบบ แบบแบบแบบลงไปแล้วก็แบบจะไปแบบไอ้แบบอย่างเงี้ย ใช่ไหม ว่า ไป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 จะไปพูด อ่าจะไปได้แบบอ่า อ่าแบบภาษาไปเนี่ยเนี่ยแบบ เออ ใช่ปะ ไม่ไม่ยากแบบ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 ละ อ่าแบบบูบูปล่อยเปี้ยบูไป พูดเป็นหรือเปล่าภาษาภาษาบอใบไม้อะ พูดภาษาบอใบไม้เป็นเปล่า เออเอเบฟังกันดีนะ เบบบูไปนะเดี๋ยวแบบเอเอแล้วก็บอกแบบแบบแบบบงแบบแบบนั่งจีไปละ รู้ไหมพูดพูดว่าอะไรเมื่อกี้
นี่แต่ อะไรไม่รู้